นี่ไง เขาก็จะใช่ โอ้ยชนน้องดิมโอ้ยกล้อยกล้อโชว์ ไป ลาบูบูพร้อมไหม เตรียมตัวเดินทาง ไปแล้ว สวัสดีค่ะโอเคทุกคนวันนี้แม่กับน้องดิวจะมา
สวัสดีครับ
รีวิวของเล่นใหม่ว่าเราน้องดิวแกะเลยค่ะของเล่นนี้จะต้องใส่ถ่าน สอง เอ นะคะโอ้หัวหล่นหัวหล่นใส่ถ่าน สอง เอ จำนวนสามก้อนนะอ่าแม่ก็ได้เตรียมไว้แล้วมานี
มอเตอร์นี่ไงมอเตอร์ไซค์ยกล้อแล้วทุกคน่ดู
่ นี อ่าให้ดูรอบคันเลยดูข้างหลังดิมีล้อด้วยนะแบบเท่มาก
ทุกคน เหมือนไหม
อ่าโอเคน้องดิมขอดูได้ไหมคะอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะดูใกล้ๆกันนี่น้องๆดูหน้าดี เป็นไงอ่ะ
น่าจะ มันเหมือนเขากำลังโกรธเลย
อ่า หน้าเหมือนโกรธน้องดิมบอกหน้าเหมือนโกรธอันนี้หน้าแบบเท่ๆไงน้องดิมว่าหน้าเหมือนแม่ไหม
หน้าไม่เหมือนเพราะว่าเขาโกรธด้วย
โอ้โห
มันสับ
นี่น้องๆดูคนดิคนก็จะมีแบบข้อต่ออย่างเงี้ยแบบดองแดงดองแดงอะ ดูมืออ๋อมือสามารถจับมือเขาจะเป็นรูน้องๆเห็นไหมอ่าแล้วก็แฮนด์มอเตอร์ไซค์ก็เป็นรูแล้วก็เอามาใส่กันได้นะอ่าน่ารักเนาะแม่ชอบตรงตัวคนนี่แหละชุดเขาน่ารักดี อ่าข้างหลังอุ้ยดูดิดองแดงดองแดงอ่ะน่ารักอ่ะโอเคน้องยิมใส่หัวเดี๋ยวแม่จะใส่ถ่านมอเตอร์ไซค์ ที่ใส่ถ่านอยู่นี่นะน้องๆเขาว่าเรื่องอะไรนะอยู่อยู่ที่บ่อโอเคตอนนี้แม่ก็ได้ใส่ ถ่านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเถอะ อ่าสวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะเอามันจะดันได้สองสองระดับเดี๋ยวแม่ขอหนึ่งก่อน อ๋อ
มันจะมีไฟ
นี่หนึ่งก็คือมีไฟ ไฟไฟท้องยังไม่ขึ้นนะแต่ว่าขึ้นไฟตรงนี้อุ้ยเท่เนาะ อ่าเดี๋ยวขอขอกึกที่สองนะ มีเสียงนี่แล้วก็มีไฟด้านใต้ ไปแล้ว โอ้นี่ไงยกล้อน้องดิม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 
ไปก่อน
เอาปิดก่อนปิดก่อน
มันจะแบนหมด
อ๋อ มีเสียงมีไฟเขาจะมีเซ็นเซอร์ในการวิ่งและยกล้อเองแต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์จับตกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้น้องนั่งรถก่อนแล้วเดี๋ยวอ้ายหัวน้องหลุดเดี๋ยวเราให้น้องนั่งรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาน้องไปวิ่งกับพื้นดีกว่าเพราะว่าโต๊ะนี้อาจจะแคบไปน้องอาจจะตกได้นะมาแม่ใส่ให้ค่ะลูกน้องนี่ไปเก็บหัวน้องมาค่ะเก็บหัวน้องมา <laughs> ไปเก็บหัวน้องมาอ่าที่รถก็จะมีรูให้ใส่กับเท้าเพื่อเวลายกล้อแล้วกันน้องตกโอเคแล้วเราก็เอามือจับลูกเอามือจับ เอามือใส่เข้าไปในแฮนด์นี่อุ้ยเท่ อ๋อน้องน้องน้องดู
กิดิกกิดิก
ดูดิดูดูนั่งได้แล้วก็ยกขึ้นได้อุ้ยเท่น่ารักเนาะ
บลูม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 
ไปแล้วไปแล้วมาโอเคลูกมาใส่หัวก่อนขอขอใส่หัวก่อน
What?
โอเค นี่ภาพตอนสำเร็จของน้องทุกคนอุ้ยทุกคนดูน้องดิทำท่าซิ่งตลอดเวลาเลยอะ <laughs> อ่ะ
วิ่ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งที่พื้นกันไหมน้องดิมอ่ะเพราะว่าอันนี้น่าจะตกไปน้องๆเดี๋ยวเราพาเด็กพาน้องคนนี้ไปวิ่งที่พื้นกัน
ไปกัน
อ่ะโอเคตอนนี้แม่ก็ได้เคลียร์พื้นที่ให้น้องวิ่งมอเตอร์ไซค์เวฟป้าเรียบร้อยแล้วนะน้องดิมข้างข้างก้นน้องจะมีอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดิมลองถ่ายดูสิลูกทุกคนดูนี่เวลาถ่ายจะมีไฟขึ้นน้องดิมเอาใหม่ลูก นี่ไง นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไฟไหมเท่เนาะ ไป
อ่ะ
อ้าว โอ๊ยไปแล้วไปแล้ว น้องดิมไม่ต้องจับไม่ต้องจับปล่อยเลยแม่จะดูให้เขาชนปล่อยเลยลูกไม่ต้องจับนี่ยกล้อมาแล้วมาแล้ว โอ๊ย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 ฮึบ
ไฟ
นี่ไง เขาก็จะใช่ โอ๊ยชนน้องดิมโอ้ยกล้อยกล้อโชว์โอ้ มาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
นี่ไงเขาเลี้ยวได้เขาเลี้ยวได้เขาเลี้ยวหนี เขาไม่มีเซ็นเซอร์กันตกแต่ว่าเขาเลี้ยวหนีได้นะถ้าเขาชนของเขาก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบหนีนะน้องๆลองดูไปแล้วอุ้ยเบรกเบรกเขาเบรก อุ้ย ติดไฟแดงตอนนี้รถกำลังติดไฟแดงมาแล้วโอ้ ซิ่งสุดๆเลยแม่สาวน้อย เออเออไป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 ให้ชนเลยลูกเออไม่ชน ลองดูน้องๆดู เฮ้ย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 โอ้
เอาของไปด้วย
โอ้ยตรงนี้ปล่อยน้องนี่ปล่อยแม่อยากดูว่าเขาจะออกมาได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อเข้ามุมลึกเกินเขาถอยหลังไม่ได้ถ้างั้นต้องช่วยเขาหน่อยเขาถอยหลังไม่ได้ลูกมามามาปล่อยมาเลย
เอาของ ของ
โอ้ชนน้องดิมชนน้องดิม
ของไป
อุ้ยมีเสียงแต่ด้วย โอ้ยรถคว่ำไปแล้ว
ทำไม
อ่ะทีนี้น้องดิมเดี๋ยวลองลองเอาลาบูบูมานั่งดูไหมลูกเพราะว่าเขาบอกว่ารถคันนี้เอาลาบูบูนั่งขับได้นะน้องๆเดี๋ยวเราลองเอาลาบูบูมานั่งขับกัน แต่แม่สาวจะขับรถไปไหนนี่ โอ้ยชนฉัน โอ้ยจะขึ้นจะขึ้น พร้อมไหมลาบูบูน้อยฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้ว อ่าให้น้องลาบูบูไปนั่งดูซิ ทุกคน <laughs> ลาบูบูขี่มอเตอร์ไซค์เวสป้าทุกคนดูดูอ่ะด้านนี้หน่อยด้านนี้ นี่ น้องๆนึกถึงอันนี้ไหมใครเคยนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามบ้าง ซ้อนสี่ก็ได้แล้วคนขับจะอยู่ตรงนี้ คนที่สองคนที่สามใช่ไหมแล้วคนที่สี่ต้องนั่งเบาะหน้า ก็จะนั่งทรงเนี้ย <laughs> โอ้อะโอเคน้องดีมลองเปิดลูก เปิดให้ลาบูบูวิ่งสิ ไป ลาบูบูพร้อมไหม เตรียมตัวเดินทาง ไปแล้ว <laughs> เออชนเออโอ้โอ้โอ้ไม่ชนโอ้ยกล้อลาบูบูยกล้อไปแล้วโอ้ยคว่ำลาบูบูคว่ำ อ้าวตกเลย
เป็นไปตลอดเลย
อ่าโอเคน้องดิมปิดโอ้รถชนน้องดิมเอ้าเฮ้ย รถวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องมีคนขับเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ่าโอเคน้องดิมโอ้โอ้โอ้ถ่ายเบาๆถ่ายเบาๆน้องนั่งได้ไหมน้องนั่งไม่ได้นะน้องนั่งไม่ได้อ่ะโอเคน้องดิม สรุปว่าของเล่นชิ้นนี้น้องดิมชอบไหมคะ
ชอบ
หรอน้องน้องดิมชอบอะไรชอบให้ลาบูบูขึ้นหรือว่าชอบให้น้องผู้หญิงขึ้น
ชอบให้น้องผู้หญิงขึ้น
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามันใส่ได้ตลอดของชีวิต
อ๋อใส่ได้ตลอดใช่ไหมยกล้อก็ไม่ร่วงใช่ไหม
ใช่แล้วอันนี้ร่วง
อ๋อแต่ลาลาบูบูร่วงใช่ไหมคะสรุปว่าลาบูบูใส่ได้แต่ว่าใส่โชว์ก็ธรรมดาก็พอแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาน้องลาบูบูวิ่งอ่ะน้องลาบูบูก็จะคว่ำหัวขมำได้ใช่อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากน้องๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง
หล่น Dimfamilytv
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย